สวัสดีค่ะพี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ กลับมาพ้อกันกับดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ทางช่อง YouTube ทาง Facebook Fanpage นะคะ เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ คือเก่าเหมือนเดิมบ่ได้ตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่ได้ตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปถ่ายคลิปวิดีโอมาให้พี่น้องเบิงนั่งอยู่ในห้องจัดรายการวิทยุอยู่บ้านหม่องเก่าคือเก่าเหมือนเดิมนี่ละนะคะ ขอบคุณค่ะ สิ่งที่เพิ่มเติมขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเป็นห่วงเป็นใยมื้อคืนขี้เข็บตอดพี่น้อง ขี้เข็บกัดเนาะเขาเอิ้นกัดเนาะถ้าเป็นขี้เข็บเนี่ยตะขาบนะคะ พอดีฝนตกทางอุบล เพิ่นก็สิหาหม่องลี้หม่องซ่อนรองเท้าผ้าใบ คือสิแม่นหม่องที่เพิ่นปลอดภัยที่สุด <laughs> แต่บ่ปลอดภัยสำหรับดีเจนะคะ แล้วก็เป็นความประมาทที่เฮาบ่ได้เคาะบ่ได้เบิ่งบ่คิดว่าเพิ่นสิมาอาศัยอยู่ในหั้นก็โดนไปเต็มๆถืกกัดไป โอ้ยเจ็บปวดทรมาน แมงงอดตอดนี่บ่ได้ครึ่งเลยพี่น้องค่ะแมงงอดตอดนี่ชิวๆคันๆบ่เป็นหยัง แต่ขี้เข็บตอดนี่พี่น้องเอ้ยยายาแก้ปวด ว่าแม่นซอยหยังบ่ได้เลยนะคะ แต่ว่าพอแจ้งมาตื่นเช้ามาก็ทุเลาเบาบางลงก็ยังบวมยังแดง เกิดอาการคันเจ็บๆปวดๆคันๆแต่ก็ดีขึ้นบ่ได้แพ้มากมาย ขอบคุณทุกความห่วงใยทุกกำลังใจที่มาทางอ่ามาทางเพจเด้อค่ะเด้อสาวน้ำยืนไปโพสต์ในเพจเมื่อคืนมันเหลือใจให้แบบบ่ฮู้โตว่าซั่นเถาะพี่น้องมันปวดแฮงนะคะเอ้าดีขึ้นแล้วพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณเสื้อจากอ้ายกานต์ชัยค่ะ คุณพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ของพี่น้องอ่าพ่อพญาของพี่น้องนี่ล่ะ เพิ่นเฮ็ดเสื้องามๆแจกแสนซับหรือสองแสนซับบุจำบ่ได้ตอนนั้นเนาะเพิ่นเฮ็ดแจก เพิ่นว่าเอาเสื้อไปใส่อืมเอาบ่ห่มเด้นี่ก็เลยว่า เบอร์ เอ็ม ตัวใหญ่ <laughs> ทรงผู้ชายพี่น้องค่ะก็เลยตัวใหญ่ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะอ้ายกานต์ชัย กานต์ชัยวิไลศิลป์ลำเพลิน Official เนาะเฮาก็ติดตามเป็นกำลังใจให้เพิ่นคือกันนะคะ แล้วก็มองนี้มื้อนี้พี่น้องคะก่อนหน้านี้สาวน้ำยืนมานั่งเว้าแล้วสาวน้ำยืนก็เอาวิดีโอจากช่อง YouTube มาเปิดต่อ ก็เลยเฮ็ดให้คิดฮอดคิดถึงความรู้สึกบรรยากาศที่สาวน้ำยืนเคยนั่งจัดรายการวิทยุตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ วงการพัฒนาแฮงพัฒนาไปหลายแฮงพี่น้องในเรื่องราวของการจัดรายการวิทยุนะคะ ลองลำดับขั้นตอนเบิ่งเนาะที่สาวน้ำยืนท่านพี่น้อง สาวน้ำยืนจัดรายการก่อนปี สองพันห้ ร้อยสี่สิบห้า อ่า ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นี้เริ่มมาจัดลูกทุ่งนะคะ ลูกทุ่ง กับทีมงานครูหนุ่มกลุ่มสะอ่อน กับทีมงานของคุณครูสลาคุณวุฒินะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้น สาวน้ำยืนจัดเป็นเพลงสตริงและกับเพลงเพื่อชีวิตนะคะ คือจัดตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย อืม ประมาณนั้นเลยทีเดียวนะคะ แล้วบัดนี้สิ่งที่เห็นคือช่วงแรกๆ ก็จะเห็นแผ่น แผ่น แผ่นใหญ่ๆ แผ่นเสียง อ่า ยุคแผ่นเสียงใหญ่ๆ อันนี้สาวน้ำยืนบ่ได้ใส่นะคะ แต่เห็นบางคนยังใส่อยู่ อ่า เอาเข็มจิ้มนะคะ บางคนยังใส่อยู่ แต่ว่าช่วงนั้นสาวน้ำยืนบ่ได้ใส่ คือเริ่มมีเทป เทปคาสเซ็ต อ่า เทปคาสเซ็ต ส่งเทปรายการนี่เนาะ ยังเอิ้นเทปรายการอยู่เลย ส่งเป็นเทปคาสเซ็ต อัดรายการใส่ม้วนเทปพี่น้อง ไปส่ง ไปส่งรายการออกอากาศจังซี่นะคะ ก็จะมีเทปคาสเซ็ต อ่า แล้วก็จะมีในช่วงซีดีพี่น้อง ซีดีก็จะมีทั้งแผ่นเต็มและแผ่นตัด ถ้าแผ่นตัดนี่จะตัดมาประมาณสามเพลง นี่นักร้องหมอลำจะต้องมาหาดีเจ เอามาฝากมาตอน ฝากเพลงแน่เด้อ อ่า เปิด แล้วก็ลังเทื่อมาสัมภาษณ์ออกอากาศนำกันจังซี่นะคะ แล้วก็ขยับมาเป็นมินิดิสนะคะ มินิดิสนี่ก็จะเป็นแผ่นน้อยลงเนาะ บรรจุได้หลายเพลง อ่า ก็เอามาฝากมาตอนกัน นักร้องก็มาเองอีกนั่นละ เอามาฝาก เอามาเข้ามาสัมภาษณ์ออกอากาศนำกันนะคะ ผ่านจากมินิดิสก็จะเป็นแฟลชไดรฟ์ อืม แฟลชไดรฟ์ แผ่นเป็นหน่อยๆ เอามาเสียบใส่คอม มาจุบใส่คอมเนาะ เอาเพลงลงคอมไว้ เอ่อ เอาไอ้แฟลชไดรฟ์กลับไป นักร้องเพิ่นก็เอากลับไปนำจังซี่นะคะ แล้วก็มาถึงช่วงขออีเมลได้พี่น้อง ขออีเมล ส่งเมลมา นี่นักร้องหมอลำเริ่มห่างหายจากนักจัดรายการวิทยุ เพราะว่าความทันสมัย ส่งเมลฝากมาทักแชทบอกกัน อ๋อ สาวน้ำยืนลืมบอก ในช่วงที่มีขั้นตอนต่างๆเหล่านี้ สิ่งหนึ่งที่บ่เคยจางหายนั่นคือ การฝากเพลงฝากแผ่นผ่านไปรษณีย์มาฮอดบ้านมาฮอดสถานี ก็ยังมีส่งมาเรื่อยๆนะคะ บ่ว่าจะเป็นในรูปแบบเทป ซีดี นะคะ มินิดิส หรือว่าจะเป็นแฟลชไดรฟ์ อ่า นะคะ แฟลชไดรฟ์ลางคนนี่ก็ลงทุน อ่า จุบใส่ให้มาเลยจังซี่นะคะ ก็คือให้มาเป็นน้อยๆมาเลยจังซี่ก็มีค่ะ แล้วก็มาเป็นอีเมลเนาะ อีเมล แล้วก็ทักแชทบอกกันได้บัดนี้ฝากเพลงแหน่เด้อเอื้อย ฝากเพลงแหน่เด้อจ้ะจังซี่นะคะ ฝากอีหล่าฝากไอ้เพลงใหม่แหน่จังซี่ก็จะเริ่มมีแบบนี้ อ้ายฝากเพลงใหม่แหน่เด้อน้อง อ่า มีกันแบบนี้ ก็จนฮอดคุมื้อนี้พี่น้องค่ะ สาวน้ำยืนมาเห็น โอ้ มื้อวานนี่ มื้อก่อนนี่ สาวน้ำยืนนั่งเว้าแล้วเปิดบันทึกการแสดงสดผ่าน อ่า ผ่านคลิปเนาะ ผ่านวิดีโอนะคะ นี่พัฒนามาฮอดขั้นนี้แล้วบัดตานี้ ได้เห็นหน้าเห็นตาผู้จัดรายการ ได้เห็นบันทึกการแสดงสดแบบรวดเร็วทันใจ แสดงเมื่อคืนนี่ มื้อนี้สิเอามาเปิดให้ฟังแล้ว เห็นบ่คะพี่น้อง สาวน้ำยืนกำลังทำหน้าที่นักจัดรายการคือเก่าตัวนี้ก็เลยว่า <laughs> แต่ว่ามาในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งพี่น้องคะ แล้วก็มาฮอดมาถึงช่วงนี้ บ่แม่นเพิ่นฝากเฮาแล้วเด้พี่น้องว่าตานี้ เฮาต้องขอเพิ่นมาเปิดเด้ว่าตานี้น่ะ มันจะกลับกันไปเรื่อยๆพี่น้อง เห็นว่าเฮาก็ต้องไปขอเพิ่นขอใส่ลิขสิทธิ์เพิ่นนะคะ ขออนุญาตสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย เอื้อหยิบมาจากเพลงเนี่ยเด้อ ถือว่าการเป็นการโปรโมท เหมือนนักจัดรายการวิทยุกำลังทำหน้าที่ แต่ว่ามื้อนี้เอาเป็นรูปแบบ เอา เอาเป็นรูปแบบวิดีโอมาให้เบิ่งเลยนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนเรื่องการสัมภาษณ์การหยังนี่เนาะ ยุคสมัยใหม่นี่ก็จะเป็นแบบวิดีโอคอลแม่นบ่คะ ได้เห็นทั้งผู้จัด ได้เห็นทั้งนักร้องผู้อยู่ไกล เอ้า ความทันสมัยเป็นแบบนี้พี่น้อง มื้อนี้สิเปิดเพลงหยังให้เบิ่งให้ฟังว่าซั่น ขออนุญาตหยิบเป็นหอบฝันมาหลังฮ้าน ออนซอนน้ำลายพี่น้องมื้อคืนนี้ อยู่ที่พัทยาเหนือสายสาม อีหล่าอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง แข่งฝนแต่คนอะยะ พี่น้องบ่หนีนะคะพี่น้อง นี่เบิ่งบรรยากาศเพลงนี้ไปนำกันแล้วพี่น้องจะเห็นเนาะ แต่ว่าหลายคนเบิ่งเบิดแล้วละจังซี่ ย้อนเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจังพ้อกันในคลิปต่อไปพี่น้องคะ ขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube ดีเจ สาวน้ำยืน อีสานออนซอน ขอบคุณที่ติดตามเพจ ดีเจ สาวน้ำยืน อีสานออนซอน อยู่ดีมีแห้ง หักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
กับผลงานเพลงนี้ครับที่สร้างชื่อเสียงให้อุ๋งอิ๋งครับ สิบหก ล้านวิวใน สี่ เดือนแล้วนะครับ กับผลงานเพลงหอบ
หอบฝันมาหลังฮ้านค่ะ ฝากอีกหนึ่งซิงเกิลผลงานเพลงก็แล้วกันค่ะ ซิงเกิลนี้แต่งขึ้นมาจากชีวิตจริงค่ะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนซอยแชร์ผลงานเพลงนี้ออกมาเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ
คิดพ่อเพิ่นมาสมัครหลังฮ้าน ผู้ใดได้เบิ่งคลิปเพิ่นมาออดิชั่นหลังฮ้านเนี่ยครับ หอบฝันมาหลังฮ้านครับ
เด็กตาดำดำก็ดูดบ่สามจบกศนภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องเพียงลำบากออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พา มีชี ที่กว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังทำเก็บบุญโอ ทางยังนำเสียงใจที่มี ความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ ตัดทุนเก็บ เก็บมี ขอเพียงได้
เอาซอยกันห้องครับ
ออกอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ใจ ยืนงง พ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่ง
คือล้างถ้วยล้างสา
ว่าพอเพื่อสิเมตตาเด็กน้อยตา ดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี เอฟซี นำเขา ขอเสียงคนบ่ยานฝนนะคะ
โอ้สุดยอดมีเงินดอลลาร์ โอ้สุดยอดมากเลย เงินดอลลาร์นะครับ
ลองได้ซอยกันลองนะคะเด้อ ร้องค่ะ หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ ผมยืนงง พ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอ
ได้เงินดอลลาร์หลายแฮงพี่น้อง
คือล้างถ้วยล้างสาม
มาพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตา ดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี เอฟ ที่นำเขา กราบลงลงฟ้า เพื่อเชียร์สาวผู้หอบฝัน อลังคาร
ลำลำรวยๆเด้อสำหรับผู้ผู้เอาเงินดอลลาร์มาให้มา
หอบเอาผ้าพัน มา จอบอยู่หลัง หาน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ต้องยืนงงเพราะว่าหนาวแล้วเขาองค์หมอลำ เสียงปรบมือสุดๆอีกเทื่อกันแล้วกันค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สะออนพ่อแม่พี่น้องทางพัทยาเนาะค่ะเนาะฝนตกกับบ่ยาน
สุดยอด กำลังใจอบอุ่น